อ่าแอร์มิตซูบิชิ Electric มิสเตอร์สลินนะครับ รุ่นที่ว่าทนที่สุดที่เขาบอกว่ามิตซูทนมิตซูทนเนี่ยรุ่นรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ครับนี่นี่ยังล้างอยู่นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นี่วันนี้วันที่สามเอ็ดเบอร์ต่างออกอ๋อเบอร์เบอร์ออกวะ เบอร์ออกต่อช้า อ่าพรุ่งนี้ นี่ครับรุ่นนี้ครับ
สุดจัดไอ้
นี่รุ่นนี้ รุ่นนี้ตั้งแต่ซื้อมา ไม่เคยซ่อมนะครับ มิตซูครับที่เขาบอกว่าทนจริงๆแล้วก็ฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ไม่เปื่อยไม่ขาด แล้วก็รีโมทนะครับ รุ่นนี้ครับ
เปลี่ยนหน้าตา
ยังยังใช้ได้ดีอยู่เลย <laughs> แต่เออมันต้องยิงถี่ๆยิงใกล้ๆนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่ครับรุ่นนี้หน้าตาอยู่แบบนี้นะครับ อายุการใช้งานก็เกือบยี่สิบปีครับผม โอเคครับ ที่เขาว่ามิตซูทนเนี่ยรุ่นนี้ รุ่นนู้นรุ่นอื่นก็ก็แล้วแต่อายุแต่รุ่นนี้มันทนเพราะว่าอายุมันนานแล้วยังไม่เสียนะครับ